มาก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนอกเรื่องสักนิดนึงนะพอดีขี่รถมาเรื่อยๆนะผมก็จะไปทำคลิปอะไรประมาณนี้ไปหาทำคลิปนะครับแต่ดันมาเจอภาพที่มันขัดหูขัดตานะขัดต่อความศรัทธามากๆนะครับซึ่งผมมองนะครับผมก็รู้สึกว่าผมรับไม่ได้นะครับผมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เห็นภาพนี้แล้วนะจะมองว่าผมโลกสวยนะครับผมนะก็แล้วแต่นะท่านจะคิดนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของทุกๆท่านละกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันมองถึงความมักง่ายของ คนนะครับบุคคลนะครับผมไม่ได้ว่าใครนะผมว่าคนที่เอาสิ่งนี้มาทิ้งนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าเขานับถือศาสนาอะไรนะครับเขาถึงมาทำแบบนี้นะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือผมอยากจะมาพูดหลายๆเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่าเราเห็นแบบเนี้ยของแบบเนี้ยมาหลายที่มากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งหนึ่งที่มีคน มักง่ายเอามาทิ้งแล้วกันนะครับผมก็ นะ ถ้าใครเป็นเจ้าของคนนั้นก็รับไปนะครับผมใครไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมนะสิ่งที่ผมจะพาไปดูนั้นอยู่ตรงหน้าผมนั่นเองนะผมไปดูกันว่าสิ่งนั้นคืออะไรครับผมไปครับ นู่นนะครับผม นี่คือรูปพระพุทธเจ้านะครับผมที่มีการชำรุดนะครับผมและ น่าจะเป็นรู้สึกแบบคอหักนะฮะผมไม่สนใจนะว่าสิ่งนี้จะเป็นการแบบทำของหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมไม่กลัวทั้งสิ้นนะแต่ผมมั่นใจว่า คำว่าพุทธศาสนาหรือพระพุทธเจ้าน่าจะไม่มีใครที่สามารถทำของได้แน่นอนที่จะมาเป็นแบบว่าเข้าตัวอะไรประมาณนี้ครับน่าจะไม่มีนะถ้าไม่ใช่พวก รูปปั้นตุ๊กตาวัวควายอะไรพวกนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับจะเป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับที่แตกแล้วนะครับผม นี่นะครับแล้วก็เป็น น่าจะเป็นคอหักนะผมพูดภาษา บาลีอะไรไม่ค่อยเก่งนะผมขอพูดแบบตรงตัวเลยนะครับคอหักนะครับผมแล้วก็เอามาวางทิ้งไว้นะครับผมมันบ่งบอกถึงความมักง่ายนะครับผมนะฮะของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนะ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำแบบนี้นะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อหลักศาสนาอยู่แล้วนะครับผมและไม่พอนะครับผมถ้ามีคนมาเห็นต่อๆกันครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะเกิดเป็น ศาลพระภูมิ เกิดเป็นสิ่งของที่ปลักหักพังนะครับผมเป็นพระเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมต่อไปนะบริเวณแถวๆนี้นะเพื่อนๆมันก็จะมีของที่แบบว่าที่เขานับถือกันนะแล้วก็วันหนึ่งมันแตกไปอ่ะนะครับก็เอามาทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวนะครับผม คุณน่าจะมีจิตสำนึกครับผมในเมื่อสิ่งของของคุณหักพังไปแล้วนะครับ คุณไปที่วัดนะครับแล้วไปพูดกับพระไปขอพระท่านดีๆไปบอกว่าขอเอาสิ่งของเหล่านี้มาไว้ที่วัดได้ไหมนะครับผมพระท่านรับได้อยู่แล้วนะครับ เพราะนี่คือ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนะครับผม คุณเอามาทิ้งไว้ข้างต้นไม้แบบนี้วันหนึ่งคุณลองนึกดูดิแล้วทางเส้นนี้เป็นทางที่เปี่ยวนะครับ เป็นทางที่ค่อนข้างเปี่ยวนะครับแต่ก็ยังมีรถสัญจรไปมา วันหนึ่งครับผมถ้ามีการเอาสิ่งของมาทิ้งสุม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 เป็นเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณลองนึกภาพดู ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนเอา หลวงพ่อองค์นี้นะครับไปบูรณะเองนะครับผมมั่นใจว่าผมไม่กลัวแน่นอนนะครับ ผมไม่กลัวแน่นอนครับผมเราควรกลัวในสิ่งที่เรากลัวน่ากลัวครับผมและเราไม่ควรกลัวในสิ่งที่ไม่น่ากลัวครับผมและสิ่งที่ผมเห็นอยู่มันคือความไม่ถูกต้องนะครับ ผมอยากจะบอกทุกๆท่านเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่คิดจะทำคิดจะเอาพระเอาสิ่งเครื่องรางของขลังอะไรมาทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันบ่งบอกเลยว่าวันหนึ่งนะครับผมขอพูดหยาบๆเลยนะเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่คนที่แบบพูดอะไรปากหวานพูดเพราะอะไรอยู่แล้วนะครับผมเป็นคนถ้าผมจะพูดผมพูดตรงแน่นอนนะวันนี้ผมขอคลิปนึงนะครับ วันหนึ่งนะครับผม ในวันที่พ่อหรือแม่ของคุณนะครับ อาจจะแก่จนเดินไม่ได้นะผมว่าคุณก็คงจะเอาเขาไปปล่อยไว้วัดหรือไม่ก็ไปปล่อยไว้สถานสงเคราะห์ครับผม และนี่คือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเชื้อสายพุทธนะครับ คุณเอาพระพุทธรูป ที่ใช้งานไม่ได้จริงๆท่านไม่ได้ใช้งานได้อะไรหรอกท่านเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ตั้งอยู่บนบ้านของคนของพวกเราอะนะครับ ท่านก็ไม่ได้แสดงตัวท่านก็ไม่ได้มาร้องขอข้าวคุณกินอยู่แล้วนะ แต่พอเนี่ยพอไร้ค่าพอหมดความหมายพอหมดค่านะครับคุณก็ทิ้งเขาไว้ข้างถนนทิ้งไว้เขาไว้แบบนี้นะครับผม ใครจะคิดยังไงผมไม่สนใจนะผมบอกก่อนนะ ผมบอกเลย นะครับ แต่เนี่ยผมมองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับผมขอหน่อยเถอะนะครับผมทำไมอะเวลาบ้านคุณมีรอยร้าวทำไมคุณไม่ยกบ้านคุณมาทิ้งไว้ข้างทางอะอันนี้คือพูดรวมๆกว้างๆเลยนะเพราะว่าวันหนึ่งนะครับผมมั่นใจว่าจะไม่มีแค่พระพุทธรูปองค์นี้แน่นอน พอคนเห็นว่ามีพระพุทธรูปปุ๊บทีนี้เห็นว่าทิ้งได้ก็เอามากองรวมไว้ตรงนี้ครับผมศาลพระภูมิเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดผมเอากลับไปซ่อมแซมนะครับหรือเอากลับไปบำรุงนะครับผมพระองค์นี้จะต้องกลับมาดีเหมือนเดิมแน่นอนเดี๋ยวผมจะเอาไปกลับไปบ้านนะครับ เอากลับไปแน่นอนครับผมแล้วผมก็จะทำใหม่ ผมจะทำพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาใหม่ด้วยตัวผมเองนะครับด้วยความศรัทธาของผมเองแต่ผมก็ไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ใครเอามาทิ้งนะไม่ใช่ว่าทิ้งแล้วผมจะมาเอาไปอย่างนี้นะครับผมแค่อยากจะเป็นสื่อหนึ่งนะครับผมที่มาบอกกับทุกๆคนนะครับว่าคุณควรมีจิตสำนึกนะครับในการที่จะเอาของอะไรมาทิ้งนะครับผมถ้าเป็นขยะนะครับผมมันยังพอรับได้แต่นี่คือพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าคุณไม่ควรเอาท่านมาวางไว้อย่างนี้ไม่ควรเอามาทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้ครับผมไปที่วัดอะอย่างที่ผมบอกอะไปที่วัดนะครับเพื่อไปขอไปบอกกับพระนะครับ ว่าพระที่บ้านแตกหักพัง นะครับ จะเอามาไว้ที่วัดได้ไหมไปบอกเขาดีๆครับผม นะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของของแตกมันจะทำให้ลางไม่ดีหรอกครับผมจริงๆแล้วนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณมากกว่านะครับผมว่าคุณมีจิตสำนึกแบบไหนคุณมีสันดานแบบไหนนะครับผม ไม่ใช่ว่าใช้ของแตกของพังแล้วมันจะทำให้บ้านคุณพินาศวอดวายอะไรแบบนี้ครับมันไม่เกี่ยวหรอกครับผมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่วันนี้ผมบอกเลยผมไม่กลัว อะไรทั้งสิ้นนะครับ จริงๆผมเป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับ นะฮะ นั่นแหละคนเรานะครับจะดีหรือไม่ดีนะครับไม่ได้อยู่ที่เครื่องรางของขลังครับมันอยู่ที่การกระทำตัวมันอยู่ที่สันดานมันอยู่ที่กำพืชนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับฝากให้คิดกันนะครับผมว่าการที่เอาของพวกนี้เนี่ยเอาสิ่งของพวกนี้พวกที่เป็น ของศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้มาทิ้งไว้ข้างทางนะครับมันไม่เหมาะสมนะครับมันไม่สมควรนะครับก็ควรจะมีจิตสำนึกกันด้วยแล้วผมก็จะนำพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ไปบูรณะใหม่ด้วยตัวผมเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆโอเคปะเดี๋ยวผมก็จะเอาไป โอเคไม่เป็นไรคุณไม่เอาผมเอาเองนะครับ ผมเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตหลวงพ่อด้วยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเองและผมจะทำเองผมจะบูรณะด้วยตัวผมเองนะครับ ผมขอยกไปจากตรงนี้เพื่อไม่ให้มีคนเอามาทำต่อๆกันนะครับ นะฮะแล้วถ้าเกิดผมทำเสร็จนะครับผมก็จะกลับไปถวายที่วัดนะครับผมจะเอาไปถวายที่วัดใกล้บ้านใกล้หมู่บ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ มันไม่สมควรนะครับผมนะก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเพื่อนๆมันรู้สึกแบบมันเห็นแล้วมัน อารมณ์ขึ้นอะประมาณเนี้ยผมพอดีผมขับรถผ่านมาพอดีแล้วมาเจอแล้วเห็นแบบ ลักษณะแบบนี้ครับมันไม่โอเคนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมนะไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับผมหรืออาจจะคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะแสดงความคิดเห็นได้ครับผมด่าผมก็ได้นะครับดราม่าก็ได้นะครับคลิปนี้นะไม่ว่ากันครับผมไปผมไปแล้วครับผมไปก่อนครับ